สวัสดีครับ สำหรับท่านที่เพิ่งจะเข้ามาชมคลิปในช่อง Thai Medical School Online เป็นครั้งแรกนะครับ รบกวนกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพวิถีแพทย์แผนไทยกันนะครับหญ้าแพรกสมุนไพรข้างทาง เบาหวานต้องดูนะครับ ดูจนจบเลยนะครับหญ้าแพรกนะครับ มีชื่อเรียกแตกต่างกันในแต่ละภูมิภาคนะครับ สมุนไพรหญ้าแพรกเนี่ยมีชื่อเรียกท้องถิ่นอื่นๆนะครับ ภาคเหนือเรียกว่าหญ้าแผด ภาคตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ เรียกว่าหญ้าเป็ดนะครับ แล้วก็กะเหรี่ยงแม่ฮ่องสอน เรียกว่าหนอเกเคนะครับ สำหรับจีนนะครับ คนจีนเรียกทิสั่วเช่านะครับสรรพคุณหญ้าแพรกนะครับ มีถึง ยี่สิบเอ็ด ประการเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือช่วยแก้โรคเบาหวานนะครับ ใช้ส่วนของลำต้นแล้วก็ทั้งต้นได้เลยนะครับ ส่วนที่สองก็คือเขาช่วยแก้ลมชักนะครับ ตรากตรำทำงานหนักนะครับ เพราะว่าเป็นยาต้นมันเนี่ยจะมีรสขมชุ่มเล็กน้อยนะครับ ภาษาทางแพทย์แผนไทยเขาเรียกว่ายาสุขุมนะครับ ต่อมาก็ใช้เป็นยาแก้ไข้ได้ด้วยนะครับ ด้วยการใช้ลำต้นสดนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กรัมนะครับ เอามาต้มเอาน้ำกินนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังแก้ไข้พิษ ไข้กาฬ ไข้หัว รวมถึงเหือดหัดอิสุกอิสัยได้ด้วยนะครับ ก็ต้องเป็นส่วนผสมของยาตำรับแพทย์แผนไทยนะครับ หรือแผนโบราณ ก็ใช้ทั้งต้น ใช้ต้มกับน้ำกินเป็นยานะครับ เป็นกระสายยานั่นเองครับ ต่อมานะครับ สรรพคุณหญ้าแพรกทั้งต้นเนี่ย แก้ร้อนในกระหายน้ำได้นะครับ นอกจากนั้นยังแก้อาเจียนเป็นเลือดนะครับ ใช้ลำต้นแล้วก็ทั้งต้นนะครับ คำว่าทั้งต้นก็คือไม่ ไม่รวมรากนะครับ นอกจากนั้นก็ยังช่วยขับลมนะครับ ใช้ลำต้นทั้งต้น และก็สุดท้ายคือแก้อาการท้องเสียครับ ได้ด้วย สรรพคุณเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ต่อมาครับ หญ้าแพรกเนี่ยยังสามารถแก้ท้องเดินเรื้อรังได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ส่วนของรากด้วยนะครับ และลำต้นเนี่ยจะมีสรรพคุณเป็นยาขับปัสสาวะ โดยส่วนใหญ่แล้วหญ้านะครับ จะมีสรรพคุณขับปัสสาวะเกือบทั้งสิ้นเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ พืชที่เป็นกลุ่มหญ้านะครับ ด้วยการนำมาต้ม ต้มกับน้ำนะครับ กินเป็นยานะครับ และยังช่วยแก้นิ่วในกระเพาะปัสสาวะด้วยนะครับ นิ่วในกระเพาะปัสสาวะจะเป็นนิ่วหินปูนนะครับ แต่ถ้านิ่วในถุงน้ำดีจะเป็นนิ่วไขมันนะครับ รากเนี่ยใช้เป็นยาแก้ซิฟิลิสนะครับ หรือว่า ภาษาไทยก็คือหนองในนั่นเองนะครับ ในระยะออกดอกนะครับ แล้วก็ถ้าใช้ลำต้นทั้งต้นเนี่ยแก้ริดสีดวงทวารที่มีเลือดออกได้ด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับ แก้โร แก้ตกโลหิตระดูมากเกินไปนะครับ ในผู้หญิงนะครับ สตรีนะครับ ก็ใช้ทั้งต้นนะครับ แล้วก็ยังช่วยแก้การบวมน้ำได้ด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังเป็นยาห้ามเลือดนะครับ โดยการที่เอามาตำนะครับ ลำต้นมา ลำต้นสดเนี่ยมาตำแล้วพอกนะครับ บริเวณที่เป็นนะครับ สามารถห้ามเลือดได้ด้วยนะครับ เด็ดมากๆเลยครับ หญ้าแพรก นอกจากนั้นนะครับ ต้นเนี่ยถ้านำมาตำนะครับ เป็นยาพอกแผลเวลาหกล้มหรือกระทบกระแทกมีดบาดนะครับ ช่วยสมานแผลได้ดีด้วยนะครับ ทำให้แผลหายเร็วขึ้นนะครับ ครับ นอกจากนั้นก็ยังแก้พิษอักเสบปวดบวมได้ด้วยนะครับ โดยการนำมาตำกับเหล้านะครับ แล้วเป็นยาพอกทาทั้งต้นนะ ใช้ทั้งต้นเลยนะครับ แล้วก็ยังสามารถช่วยรักษาพิษไข้ที่มีผื่นต่างๆด้วยนะครับ เช่นเหือดหัดดำแดงอีสุกอีใสนะครับ ซึ่งมันจะเป็นทางแผนไทยเนี่ยจะอยู่ในคัมภีร์ตักกศิลาเลยนะครับ ซึ่งเป็นคัมภีร์โบราณนะครับ ด้วยการใช้ลำต้นสดนำมาตำคั้น เอาน้ำและกากพอกทาบริเวณที่เป็นนะครับ โรคพวกนี้ครับ เหือดหัดดำแดงสุกอีใสเนี่ยมันจะเป็นเม็ดขึ้นมานะครับ เป็นเม็ดเป็นผื่นขึ้นมา แล้วก็มีไข้สูงมากด้วยนะครับ ใช้เป็นยาแก้โรคหนองเรื้อรังนะครับ ด้วยการใช้รากแห้งประมาณ หกสิบ กรัม นำมาต้มก็ได้หรือบดให้ละเอียดก็ได้นะครับ ใช้กินนะครับเป็นยานะครับ นำส่วนรากมานะครับ นอกจากนั้นยังใช้พอกแก้อาการปวดข้อได้ด้วยนะครับ โดยเอาลำต้นสดเนี่ยมาตำคั้น เอาแต่น้ำนะครับ แล้วก็เอากากทานะครับ พอกก็ได้นะครับ และยังช่วยแก้อัมพาต อัมพาตครึ่งตัว แขนขาชาได้ด้วยนะครับ ปวดเมื่อยกระดูกนะครับ ด้วยการนำทั้งต้นนะมาชงกับเหล้ากินนะครับ ดีไหมครับ หญ้าแพรกมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็มาถึงคำถามท้ายคลิปแล้วนะครับ อยากจะทราบว่าท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดคุณนะครับเป็นเบาหวาน นอกจากสมุนไพรหญ้าแพรกแล้วนะครับ คุณคิดว่ายังมีสมุนไพรตัวไหนอีกบ้างครับ ที่จะช่วยในการทำให้อาการของคุณเนี่ยดีขึ้นนะครับ ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ หรือมีคำถามอะไรก็เขียนติชมมาได้นะครับ ด้านล่างขอบพระคุณครับสุดท้ายครับ ถ้าเกิดฟังแล้วชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ถูกใจช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ จะได้ความรู้นี้กระจายไปสู่คนไทยทั้งประเทศนะครับ แล้วก็ให้คนไทยเนี่ยคิดถึงแพทย์แผนไทยทุกครั้งเมื่อเจ็บป่วยนะครับ สวัสดีครับ